อู้ประชุมเสร็จแล้วนะจ๊ะ แล้วก็เดี๋ยวสั่งข้าวไปกิน รอหมูปิ้งแป๊บหนึ่ง เราจะไปทำงานที่นู่นดีไหม ไปทำงานที่ห้องเพลิน หรือว่าเราทำงานที่นี่ เราทำงานที่นี่ดีกว่า ทำงานที่นี่แล้วก็ไปห้องเพลิน ตอนบ่าย บ่ายเย็นๆแหละ ออกสักบ่ายสอง จะได้ไปถึงนู่นประมาณสี่โมง รถ รถจะไม่ติด แล้วก็จะได้กลับ เพิ่งกลับมาห้องก็จะได้กอดเราด้วย แล้วก็ ฉันต้องมีทำอะไรอีกนะ ก็น่าจะหมดแล้วมั้ง อืม อืม ประมาณนั้นอะ ประมาณนั้น อืม หมดแล้ว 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 หมดจริงป่าวะ เออ หมด หรือไม่หมด เหี้ยอะไรของกูวะเนี่ย เออ ช่างมันเถอะ เช้านี้กูสั่งหมูปิ้งไป ก็เดี๋ยวกินหมูปิ้ง แล้วก็อาจจะไปจัดกาแฟซะหน่อย ขับรถอะนะ ไม่รู้ว่า ไม่รู้ว่าทำอะไร ต้องทำอะไรต่อ คือ คือรู้ว่าต้องทำงาน คือกูจะทำงาน แต่ว่ากูไม่รู้ว่าหลังจากงานแล้วกูมีทำอะไรต่ออีกหรือเปล่า กูคิดไม่ออก นอกจากไปหาเพื่อน อ่า เดี๋ยวคิดออกเดี๋ยวค่อยว่ากัน เออ เมื่อเช้านี้กูตื่นมาพร้อมกับการรถติดของข้างๆนี่สุดยอดเลย มันเป็นความรู้สึกดีนะเว้ยที่แบบเห็นคนอื่นรถติดแล้วเราแบบทำงานที่บ้าน <laughs> ขิงซะด้วย อ่ะ ไป รอข้าว เฮ้ยมันจ้าอย่างวะ ออกมาแล้ว เก็บของเสร็จแล้วจ้ะ โอ้ยแม่งจ้าสัสๆเลย เข้ามาอยู่ในนี้ เออ เก็บของเสร็จแล้ว แล้วเดี๋ยวจะไป เอ้ย มันจ้าอีกแล้ว อะไรวะ มันจ้า หลบมุม โอเค เฮ้ย เก็บของเสร็จแล้ว กำลังจะไปหาเพื่อนๆ เดี๋ยวมีต้องไปเติมน้ำมันก่อน แล้วก็กดตังค์นิดหน่อย นะจ๊ะ เอ่อ เจอกันที่ไหนดีอะ เจอกันที่ไหนก็ที่นั่นนั่นแหละ ไป ถึงห้องเพลินแล้ว ขับรถมายังเหนื่อยเลย มีแฟร์ด้วย มีแฟร์ อ่ะ แฟร์ไว้ด้วย นั่งพักนอนพักแป๊บนึงแล้วเดี๋ยว ทำงานต่อรอเพื่อนกลับมาอาบน้ำอุ่น เสียงดูเหนื่อยนะ <coughs> ที่กูไม่มีเสียงเพราะว่ากูไม่ได้พูดหรือเปล่า เออช่วงนี้แม่งเป็นบ่อยนะพอไม่ได้พูดแล้วมาพูดอีกทีเหมือนเสียงหาย อืม นั่นแหละไป นอนพักแป๊บนึงแล้วเจอกัน รอเพื่อนๆกลับมา เออ นี่พวกมึงกูลืมอวด นี่ แอดดอเป็นไง iPhone สอง ตอนนี้แบบมีกล่องราคาเป็นแสนนะเว้ย เนี่ย ไม่ธรรมดานะเว้ย แม่กูมี แม่กูเก็บไว้นี่ แล้วมันมันยังเปิดได้อยู่ แต่จอมันติด dead pixel อะ เดี๋ยวค่อยซื้อจอมาเปลี่ยนมาทำอะไรอย่างอื่น ตอนนี้ชาร์จแบตให้มันเต็มก่อน แต่มันเล็กมากเลยเว้ย คือแบบดูดิ เล็กมากอะ รู้สึกดีเข้ากระชับมือมาก แต่ว่ามันเข้าอะไรไม่ได้เลย กูลองเข้า Google อ่ะเข้าได้ เปิด YouTube ไม่ได้ YouTube คลาสสิกของเขาเนี่ยอันนี้เดี๋ยวเปิดดู เนี่ย มันจะมี YouTube เห็นไหมมึงเห็น YouTube กันปะวะ เข้าไม่ได้ <laughs> ใช้อะไรไม่ได้เลย เออ แต่ว่าก็รู้สึกดี มีรูปเก่าๆอะไรเงี้ย ตอนสมัยกูเท่ๆ อ่ะเดี๋ยวหาให้ดู อยู่ไหนวะ เจ๋งอยู่ เจ๋งอยู่ ยุคนั้นถือว่า ถือว่าเฟี้ยว ถือว่าเฟี้ยว นี่ นี่รูปกู นี่ ไอ้เหี้ยไงสมัยตัด ตัดตรงกลางทิ้ง <laughs> เฮ้ย แต่ dead pixel แม่งแย่จริงว่ะ เดี๋ยวค่อยไปแก้ นะจ๊ะ ยังไง อ่า เหี้ย กูไม่ธรรมดา นี่เป็นแสนนะ หรือเปล่าก็ไม่รู้ <laughs> แต่ว่าเดี๋ยวหาวิธีซ่อมให้มันเหมือนแบบ เอาไว้ใช้ฟังเพลงแหละ คิดว่าจะเอากลับมาฟังเพลงตอนวิ่งอะไรเงี้ย ไป
A few moments later.
ผลักดันเรื่องย้ายหออะ
อืม ผลักดันยังไงต่อ <laughs> เราเริ่มผลักดันก่อนดิ